ควบคุมการฝึกสอนโดย นายวีระปางรัตนศิลา ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีแนวคิดจากผู้อำนวยการโรงเรียนประถมทวีธาภิเศกที่มีความประสงค์ให้นักเรียนได้ฝึกเล่นดนตรีไทย โดยได้รับการสนับสนุนจาก พระเทพมงคลรังสี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และพระศรีศาสนวงศ์ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม และวงวังเดิม เริ่มเล่นครั้งแรกในวันไหว้ครูของโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้นได้จัดแสดงในงานต่างๆของโรงเรียน วัดและชุมชนตลอดมา ปัจจุบันวงวังเดิมได้มีการพัฒนาในรูปแบบของวง โดยได้มีการจัดทำวงไทยมิวสิกคอนเทมพอรารี ซึ่งเป็นการนำวงดนตรีไทยและสากลมาบรรเลงร่วมกัน วงวังเดิมได้เข้าประกวดการแข่งขันระดับจังหวัด ระดับประเทศ ได้รับรางวัลมากมายหลากหลายประเภท ทั้งประเภทวงและประเภทเดี่ยว เช่น รางวัลชนะเลิศ ประเภทปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่ งานศิลปหัตถกรรมระดับจังหวัดกรุงเทพ รองชนะเลิศอันดับที่สาม ระดับชาติ เดี่ยวฆ้องวง งานศิลปหัตถกรรมที่ Impact Arena เมืองทองธานี ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เด็กหญิงธัญกุลนะคะก็เป็นสมาชิกหนึ่ง ในวงวังเดิมนะคะ และในวันนี้นะคะเราได้นำวงไทยมิวสิกคอนเทมพอรารีนะคะมาบรรเลงให้แขกผู้มีเกียรติได้รับชมนะคะขอเสียงตบมือต้อนรับวงไทยมิวสิกคอนเทมพอรารีค่ะ ค่ะ และอาจารย์ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญนะคะ ไทยมิวสิกคอนเทมพอรารีครั้งนี้ท่านอาจารย์วีระปางรัตนศิลาค่ะท่านอาจารย์คะโชว์ตัวหน่อยค่ะ นี่ค่ะท่านอาจารย์วีระปางอาจารย์รูปหล่อของเรานะคะ ค่ะปรบมือค่ะ
สอยแสงแดงท้าพายพ้นเขียวลายระยับปีกสลับเป็นสรงเลือกลายยงของสบาน ขอบตาชา ติพาพลิงสิงคลิงงอน พายมันพานพันสิงเอาใจ เดือยอนสายสีลำยอง สองเท้าเทียมนพมาศปานสลุชา ทารงปูก็ใช้ ให้ผีลง พี่ก็ แก่ไกล ใจแก้วใส บ่มีกลัวผูกพกห่วง องอาจ พานพัน
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับวงไทยมิวสิกคอนเทมพอรารีอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ